ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะลิสาเองนะกลับกับคลิป Random Message อีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยเนาะวันนี้ลิสาจะมาทำคลิปหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึกกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้ช่วงเวลาใด หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกใดๆอยู่ หรือในณตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณค้างคาอยู่ตอนเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่าอะ วันนี้ลิสาจะใช้หลักๆก็คือมีไพ่24แล้วมีการเปิดไพ่แล้วก็ที่ลิสาได้ทำการสุ่มไว้ไปที่ร้อนแล้วก็ทอยลูกเต๋าใน ปิดคลิปนะคะอันนี้เป็นการดูแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษมาน้อมรับ พลังงาน message จากคลิป random นี้ได้เลยนะคะไหนดูซิว่าสิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยมันคือเรื่องอะไรแล้วมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเนาะไหนดูซิ สุ่มมาแล้วนะคะ3ใบเนาะเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะกับไพ่ใบแรก โอ้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ สิ่งที่คุณรู้สึก จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่นี้ไม่ได้จำกัดแค่ว่าความรักแบบว่าแฟน หรือเป็นสามีหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ว่า คุณน่ะ อาจจะไป รู้หรือคุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพื่อน คนใกล้ตัวครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งลิสามองว่า เร็วๆนี้ ลิสามองเลยจะเกี่ยวข้องกับเลข10หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับลงท้ายด้วย10คนคนนี้อ่ะ ลิสารู้สึกว่าคุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึกนั่นก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเอ๊ะกับเขา หรือเธอคนนั้น จะด้วยว่าเป็นเรื่อง อะไรก็แล้วแต่จะเป็นทั้งเรื่องที่ ถ้าลิสามองกลับกันนะ Wheel of Fortune ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของข่าวดีก็ได้กับอีกมุมนึงก็คืออาจจะทำให้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนก็ได้ธาตุแท้ที่นี้คือถ้าก่อนหน้านี้คุณคบกับคนนี้มานานอ่ะแบบเกินมากกว่า 5-6 ปีเป็นต้นไปคุณอาจจะรู้สึกว่ากับเพื่อนคนนี้กับคนคนนี้เริ่มตีตัวห่างจากเราและทำพฤติกรรมแปลกๆกับเราให้คุณรู้ไว้เลยว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณให้คุณได้เจออะไรดีๆด้วยก็ได้หรือถ้าใครที่แบบว่าได้รู้ข่าวดีหรือเรื่องดีๆเซอร์ไพรส์เนี่ย คุณ เห็นไหม10ถ้วยคุณจะได้รับอะไรดีๆ message นี้ก็จะบอกคุณว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณต้องไปต่อกับชีวิตและคุณต้องเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็น เรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นข่าวดีหรือข่าวที่ไม่น่ายินดีก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันจะทำให้คุณได้เผชิญกับสิ่งที่คู่กับคุณในไม่ช้านี้อ่ะทีนี้มา ไพ่ Oracle นะคะที่ลิสาสุ่มโห <laughs> Two in Universe จงเชื่อในสิ่งที่คุณนั้นได้รู้สึก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบบก่อนหน้านี้คุณอาจจะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด คุณจะได้รับรู้ในช่วงหลังจากวันนี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้อ่ะทีนี้มาทอยลูกเต๋ากันหน่อย โอ้เลขที่เกี่ยวข้องเลข2นะคะ ราศีลัคนาสิงห์โอ้จะบอกไว้ก่อนว่าคนราศีลัคนาสิงห์มีความรู้สึกที่แม่นยำเนาะความเป็นราชสีห์เนาะกับดาวศุกร์ ก็ประมาณนี้ค่ะกับคลิป Random Message สิ่งที่คุณรู้สึกกำลังจะเกิดขึ้นก็มีประมาณเท่านี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะไม่ว่าสิ่งที่คุณจะรับรู้หลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือไม่น่ายินดีก็แล้วแต่ลิสาขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับลิสาในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ